เฮ้ย
นี่นะครับ
ตัวนั้นมันขึ้นไม่ได้เปล่าวะ
เขารูปช้าง บันได ที่ ชันที่สุด <laughs> หรือเปล่านะ นี่นะครับ มากับเพื่อนอีกแล้ว ปวดขาไหมเพื่อน
สุดๆดีนะกูมาบวชวันนี้
อันนี้ <laughs>
แล้วทางนี้ไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้เขาช่องลมอ่ะเดี๋ยวตอนลงมาเดี๋ยวพาเข้าไป
ขอช่องลม
สูงอ่ะ
บันไดมันเยอะ
แรงเหลือแรงเหลือ
เฮ้ย
เฮ้ย สูงจริงๆไม่ได้ขึ้นนาน
ไปถึงยัง
ไกลแล้วไกลแล้ว เป็นไงเพื่อน ไหวไหม
หากูแก่แล้วอ่ะ
<laughs> เฮ้ยยังชิวๆอยู่เลย ไปเดี๋ยว ตัดไปอยู่ตอนข้างบนสุดเขาดีกว่า นี่ครับถึงแล้ว นี่เหมือนเดิมอยู่กับเพื่อนเหมือนเดิม อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะยังเหลืออีกหน่อยนะ
ไหน ไป
โน่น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 
ไปดิ ขึ้นไปเลย
ไป โอ้
สวยฮะเดี๋ยวอีกพักหนึ่งจะสวยมากดูพระอาทิตย์อ่ะ
สว่าง โอเคเลยครับ
กำลังลงอยู่
กำลังสวย ดู
นี่
7K นี่นะครับเขารูปช้างจุดที่ย่อจุดที่สูงที่สุดนะ เป็นยังไงครับ โอ้โห สว่างเจิดจ้าเลยนะครับ เพื่อน <laughs> มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้าจริงๆ
<laughs>
โอ้
พระอาทิตย์สวยเหลือเกิน แต่ก็จ้าด้วย เอ๊ะทำไรอะ <laughs> เนี่ย จุดที่สูงที่สุดของเขารูปช้าง โห ขึ้นมาได้ไง ดูสิ ตรงนู้นเขาพระนั่นน่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ แค่มาขึ้นเขาเฉยๆ เขารูปช้าง เฮ้ย เดินสูงแท้ๆ ได้ไหมเพื่อนรูปอ่ะ
ยังคือยังปรับไม่ได้เลย ลองปรับโด
สวยนะวิวบนเนี้ย
ข้างล่าง
เดี๋ยวจะรอ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวจะไปที่เขาช่องลม มันอยู่ข้างล่างนี่แหละ ที่เดินเลยมาเฉยแล้ว เดินขึ้นมาก่อนแหละ เดี๋ยวค่อยไป ถ่ายตรงนู้นเอา งั้น เดี๋ยวไปเจอที่เขาช่องลมนะ นี่นะครับ ถึงแล้ว อะไรนะ ลานหินเย็นเนี่ย ลานผาหินเย็น
ร้านผาหินเย็น อยู่กับดึกๆหน่อย มึนทึบๆหน่อย
<laughs> เนี่ย โอ้โห ดูทางเลย
โอ้
มันจะมืดๆแล้วนะ <laughs> มัวลำนิดนึง อุ๊ย
มาดูทางเลย ดูในกล้อง
โอ้โห
ทางนะครับ
โอ้โห
กูกลัวความสูงนะครับระวังเลยนะครับ
ดูสิ วิวใช้ได้สวย ข้างล่างก็มีตลาดกัน ตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บกันหมดแล้ว เพื่อนเสียวเหรอ ก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับอ้อ ฝากเพื่อนผมด้วยครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ